ทำไมต้อง RF สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดสี่ ถือว่าเป็นเลนส์ สามสิบห้า มิลที่ใครที่ใช้ Canon ที่เป็นกล้อง Mirrorless rf mount นะครับผมต่างรอคอยกันมานานแสนนานนะครับผมเพราะว่าเดิมทีเนี่ยในช่วง สามสิบห้า มิลของทาง Canon นะครับผมเขาจะมีแค่ตัว RF สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด ไอ เอส Macro ตัวเดียวเลยนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยนาเบิร์ก็เป็นคนรีวิวเอาไว้ตั้งแต่สมัยที่นาเบิร์ได้ใช้ตัว อี โอ เอส อาร์ ในช่วงนั้นอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมนะถ้าใครยังไม่ไปดูนะก็แวะเวียนไปดูได้ในช่อง YouTube ของ ZoomCamera นะครับผมถือว่าเป็นเลนส์ที่มีค่า เอฟ หนึ่งจุดสี่ รุ่นแรกในตระกูล rf mount ที่เป็น Full Frame นะครับผมนะถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับผมของทาง Canon เองเนี่ยก่อนหน้านี้เขาจะมี สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด เนาะแล้วก็ ห้าสิบ มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด และทีนี้เนี่ยไอ้พวก หนึ่งจุดสี่ ของทาง Canon อ่ะจะไม่มีเลยนะครับผมมันจะกระโดดไปที่ เอฟ หนึ่งจุดสอง กันเกือบจะทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง ก็ดีนะครับผมนะหรือจะเป็น แปดสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดสอง เองก็ดีสำหรับระดับราคาของเจ้า RF สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดสี่ L VCM นะครับผมค่าตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ต้นๆ เอาของทาง สามสิบห้า Canon มาวางเทียบกับ สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดสี่ ของค่ายอื่นๆ อันนี้ยอมรับกันตรงๆเลยว่าของทาง Canon ราคาของเขานะครับผมค่อนข้างที่จะสูงกว่าค่ายอื่นๆ ส่วนหนึ่งนะครับผมนะก็เข้าใจได้ว่ามันเป็นเลนในเกรดโปรนะครับผมแน่นอนครับว่ามันเป็นเลน L นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของพวกเทคโนโลยีต่างๆนะครับผมพวกชิ้นแก้วพิเศษนะครับผมหรือจะเป็นมอเตอร์รุ่นตัวท็อปอย่างตัว VCM ก็มีการใส่เข้ามาในตัว สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดสี่ รุ่นนี้ด้วยเช่นกันนั่นเอง มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมไอ้เจ้า RF รุ่นนี้นะครับผมมีราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงกว่า สามสิบห้า มิลของค่ายเพื่อนบ้านนั่นเอง พอพูดถึงเลน เอฟ หนึ่งจุดสี่ และก็ช่วง สามสิบห้า มิล หลายคนนะครับผมจะนิยมนำไปใช้ในการถ่ายภาพแนว Portrait กันอย่างแน่นอน มันค่อนข้างที่จะไม่อึดอัด ค่อนข้างที่จะสบายสบายไม่กว้างไปไม่แคบไป ซึ่งถ้าใครเคยชินกับการใช้เลนช่วง ห้าสิบ มิลมาก่อนเนี่ยบางมุมมันแคบไป ไอ้เจ้า สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดสี่ รุ่นนี้มันจึงเข้ามาเติมเต็ม ช่องว่างในส่วนนั้นได้เป็นอย่างดี แม้ว่ามันอาจจะเบลอได้ไม่เหมือนกับพวก ห้าสิบ มิล แปดสิบห้า มิล แต่ว่ามันก็เพียงพอที่จะทำให้ตัว subject ที่เราถ่ายนะครับผม มีมิติมีความโดดเด้งออกจากฉากหลัง ระยะของเขาเนี่ยมันจะเป็นเลนส์สำหรับสาย snap นะครับผมแล้วก็สาย street ทำให้มันจะมีความคล่องตัวในลักษณะที่เป็นแบบว่ายกกล้องขึ้นมาเล็งแล้วก็ถ่ายอะไรทำนองนั้นนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้น มันจะเป็นเลนส์ออกแนวจิปาถะถ่ายได้แทบทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็น snap ไม่ว่าจะเป็น street นะครับผม food นะครับผมหรือจะเป็นถ่าย land ก็ถ่ายได้ด้วยเช่นกัน ประกอบกับว่าการมาพร้อมกับค่า เอฟ หนึ่งจุดสี่ ตรงนี้ มันทำให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งานทั้งในสภาพ แสงปกติทั่วๆไปนะครับผมแล้วก็ในสภาพแสงที่เป็นแบบ low light หรือในสภาพแสงน้อยนั่นเอง ซึ่งตลอดการ field test เนี่ยนาเบิร์ดก็ได้ประกบเข้ากับกล้อง อี โอ เอส อาร์ แปด กล้องระดับ Entry ที่อยู่ในกลุ่ม New Gen นะครับผมก็ต้องยอมรับเลยว่าเขาตอบสนองการใช้งานได้ค่อนข้างดีทีเดียว หนึ่งจุดสี่ คมมากน้อยแค่ไหนนะครับนะอ่ะ ดูภาพตัวอย่างที่นาเบิร์ดถ่ายมาให้กับเพื่อนได้ดูกัน อันนี้เป็น หนึ่งจุดสี่ ที่นาเบิร์ด close up แบบใกล้ๆนะครับผมนะลองดูจุดที่นาเบิร์ดได้โฟกัสก็คือดวงตาของนางแบบนะครับ เห็นไหมครับ detail เหลือกินเหลือใช้นะครับผมแม้ว่าจะเปิดที่ หนึ่งจุดสี่ แล้วนะครับผมซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย หนึ่งจุดสี่ มันจะคมขนาดนี้จริงเหรอมันไม่ติด soft เหรอมันไม่ต้องหรี่ F เหรอถ้าอันนั้นนะครับผมมันเป็น mindset ตั้งแต่ในยุคที่เป็นแบบว่ากล้องฟิล์มหรือกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับผมที่แบบว่า หนึ่งจุดสี่ ถ้าอยากจะใช้แบบจริงๆจังคุณต้องหรี่ไป หนึ่งจุดแปด เอฟ สอง เอฟ สองจุดแปด นะครับผมนะแต่สำหรับเลนใน generation ใหม่ๆ ที่ออกแบบมาสำหรับกล้อง mirrorless นะครับผมส่วนมากนะครับผม optic ของเขาเนี่ยมันสามารถใช้งานได้จริงตั้งแต่ F กว้างสุดกันเลยทีเดียว เรามาดู bokeh ของเขากันดีกว่า ซึ่งนาเบิร์ดก็ได้จัด Station Test สำหรับในการดูเนื้อ bokeh ซึ่งอันนี้นะครับก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเนื้อ bokeh ของเขาเนี่ยนะครับผมมันไม่ใช่ bokeh ที่มีความ clean นะครับผมนะมันจะมีความเป็น onion ให้เห็นค่อนข้างที่จะประปราย หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยถ้านาเบิร์ด test แบบนี้เนี่ยแล้วเวลาเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ยมันจะเจอแบบที่นาเบิร์ดได้ test ไหมนะครับผมอ่ะลองดูภาพนี้มันไม่มีอาการ onion ปรากฏให้เห็น เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครจะเอาเลนส์รุ่นนี้นะครับผมไปถ่ายภาพแนวเบลอฉากหลังเพื่อเอา bokeh ไฟนะครับผมในชีวิตประจำวันนะ คุณไม่ต้องซีเรียสแบบที่นะเบิร์ด test มาให้กับเพื่อนๆได้ดูอยู่นะตรงนี้ ซึ่งเจ้าเลนส์รุ่นนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นเลนส์ใน New Gen ด้วยเช่นกันนะ เพราะว่าตรงกระบอกเลนส์ของเขาเนี่ยนะครับจะมีในส่วนตัวปุ่ม Custom เอฟ เอ็น สำหรับให้เพื่อนๆเข้าไป Setting ในส่วนตัวเวลาที่เพื่อนๆจะใช้เป็นพวกคีย์ลัดต่างๆได้ด้วยเช่นกันนะครับผมนะรวมไปถึงตรงวงแหวนปรับค่า F นะครับผมไอ้เจ้าเลนส์รุ่นนี้ก็มีวงแหวนปรับค่ารูรับแสงให้เพื่อนๆได้ปรับใช้งานโดยตรงผ่านตัวเลนส์ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่า feeling ในการจะปรับค่ารูรับแสงของเขาเนี่ยนะครับผมมันจะไม่ใช่เป็นแบบคลิกทีละ stop หรือทีละครึ่ง stop นะครับมันจะเป็นแบบว่าหมุนแบบลื่นปื๊ดไปเลยนั่นเองนะครับผมนะรวมไปถึงว่าตรงบริเวณด้านข้างของเขาเนี่ยจะมีในส่วนของตัวปุ่ม Iris Lock ซึ่งเอาไว้ใช้ในกรณีที่แบบว่าล็อกเอาไว้ตรงกระบอกเลนส์แล้วเราจะไปปรับค่ารูรับแสงจากตรงตัวกล้องของเราด้วยเช่นกัน ก็สามารถทำได้ทั้ง สอง วิธีการนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปรับที่ตัวกล้องหรือจะปรับที่ตัวเลนส์ก็แล้วแต่ความสะดวกในการใช้งานนะเบิร์ดขออ้างอิงจากทางหน้าเว็บของเขานะว่าเป็นเลนส์ที่มีการใส่มอเตอร์แบบ VCM เขาจะทำงานควบคู่กับตัว Nano ยู เอส เอ็ม โดยมีจุดเด่นที่เร็ว แม่นยำ ฉับไว นิ่ง เงียบนะครับผม มันเลยทำให้เจ้า RF 35 mm f 1.4 L รุ่นนี้นะครับผมนะ เก่งทั้งงานภาพนิ่งและก็งานวิดีโอ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ด้วยการถ่ายแบบ bird shot ด้วยการกระโดดนะครับผม อย่างที่รู้ๆกันถ้าเราถ่ายกระโดดเนี่ย หลายหลายคนอาจจะบอกได้เลยว่าไม่โฟกัสหันก็โฟกัสวืดหรือไปโฟกัสที่จุดอื่นนะครับผม แต่เจ้าเลนส์รุ่นนี้นะครับผมนาเบิร์ตก็ต้องบอกเลยว่าประทับใจนะครับผม เพราะว่ามันโฟกัสเข้าดวงตาแม้ว่า subject นะครับผมจะมีผมยาวและบางจังหวะเนี่ยผมเขาค่อนข้างที่จะปิดดวงตาอยู่นะครับผมแต่มันก็สามารถที่จะค้นหาโฟกัสได้อย่างที่นาเบิร์ตได้ตั้งใจเอาไว้ หรือจะเป็นในส่วนตัวในสภาวะที่แบบว่าเป็น low light หรือในแสงน้อยนะครับผมก็ยังถือว่าทำงานออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับผมนะแม้ว่าสภาวะที่นาเบิร์ตได้จับมา test เนี่ยมันค่อนข้างที่จะโหดร้ายพอสมควรนะครับผมก็คือใช้การ dim ไฟแค่หนึ่งดวง ความสว่างประมาณแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมืดเลยแหละนะครับผมแต่ว่ามันแทบจะไม่เจอการโฟกัส hunt นะครับผมหรือแบบการโฟกัสวืดว่าแต่อย่างใดนะครับผมอันนี้ก็ต้องขอชมทั้งตัวเลนส์ สามสิบห้า มิล f หนึ่งจุดสี่ ด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ตัวระบบโฟกัสจากตัวกล้องอย่างตัว อี โอ เอส อาร์ แปด ด้วยเช่นกัน มันก็จะสืบเนื่องไปถึงเรื่องอาการโฟกัส bleeding ถ้าเราไม่ได้ดูแบบจับผิดแบบจริงจังขนาดนั้นนะครับผมมันก็ไม่ได้แบบว่าเยอะมากมายขนาดนั้นนะครับผมคือถ้าคุณจะเอาไปถ่ายงานวิดีโอที่แบบว่ามีการเคลื่อนที่ตลอดเวลานะครับผมหรือแบบว่าถ่าย subject หนึ่งเสร็จปุ๊บแล้วมันจำเป็นจะต้องเปลี่ยนไปโฟกัส subject อีก subject หนึ่งนะครับผมนะอันนี้เนี่ยอาจจะดูไม่แบบว่าไม่ค่อยออกกันสักเท่าไหร่นะครับผมถ้าคุณแบบว่าไม่ได้แบบว่าเป็นแบบแนวจับผิดหรือแบบคอยดูตลอดเวลาอะไรขนาดนั้นเอาล่ะเรามาดูอาการคลาดเคลื่อนของเจ้าเลนส์รุ่นนี้กันบ้างนะครับที่ หนึ่งจุดสี่ ของเจ้าเลนส์รุ่นนี้นะครับผมเพื่อนๆจะได้เจออาการ ซี เอ ทั้งแบบว่าไม่ต้องจับผิดก็เห็นนะครับผมนะหรือจะเป็นแบบว่าซูมจับผิดก็ยิ่งเห็นเลยนะครับผมลักษณะมันจะเป็นประกายสีม่วงๆนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นม่วงอมน้ำเงินปรากฏให้เห็นอยู่ภายในตามเหลื่อมภาพนั่นเองนะครับผมนะหรือจะเป็นอาการ Low ซี เอ นะครับผม Low ซี เอ เราจะดูตรงจุดที่อยู่ out focus จากตำแหน่งที่เราโฟกัสไปทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับผมนะก็มีอาการ Low ซี เอ ปรากฏให้เห็นอยู่บ้างเช่นกันนะครับผมนะด้วยความที่เลนส์รุ่นนี้เป็นเลนส์ที่จะเทียบเคียงกับระยะ normal แล้วนะครับผมนะมันก็ยังมีอาการ distortion ปรากฏให้เห็นอยู่เช่นกันนะครับนะซึ่งอาการ distortion ตรงนี้เนี่ยนะถ้าเพื่อนๆถ่าย JPEG มานะครับผม มันจะถูกแก้โดยอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะแต่ถ้าเพื่อนๆกดไฟล์ RAW มานะครับผมมันจะมีอาการบวมป่องของภาพอย่างที่นาเบิร์ตได้โชว์ให้เพื่อนๆได้เห็นอยู่นะตรงนี้นั่นเองหรือจะเป็นอาการ vignette หรืออาการขอบมืดภายในภาพซึ่งปกติของเลนส์ที่มีค่า f กว้างๆคุณจะเจออาการนี้กันอย่างชัดเจนนะครับผมนะเท่าที่นาเบิร์ตได้ลอง test เลนส์ที่มีค่าเลนส์ f กว้างๆมาเนี่ยนะครับเจอกันอย่างแน่นอนเจอมากเจอน้อยแต่เจอแน่นอนนะครับผมนะหรือใครที่ชื่นชอบการถ่ายภาพย้อนแสงนะครับผมนะเจ้าเลนส์รุ่นนี้นะครับผมจะทำให้คุณได้เห็นอาการ ghost กับ flare ภายในภาพด้วยเช่นกันนะลักษณะของเขาเนี่ยมันจะเป็นลำแสงพุ่งออกมาจากแหล่งกำเนิดแสงนะครับผมนะลักษณะเนี่ยมันจะเป็นวงเขียวๆวงม่วงๆตามออกมาด้วยเช่นกันนั่นเองนะแต่ว่ามันจะเกิด ghost กับ flare ได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆถ่ายย้อนแสงเท่านั้นนะถ้าเพื่อนๆถ่ายภาพตามแสงปกตินะครับหรือแบบว่าไม่ได้แบบว่างัดขึ้นกับทางพระอาทิตย์เนี่ยคุณจะไม่ต้องกังวลอาการ ghost กับ flare ที่จะปรากฏภายในภาพของเราด้วยเช่นกันนั่นเอง หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะมีมุมมองมีความคิดที่แตกต่างกันออกไปอย่างแน่นอน บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยราคามันค่อนข้างสูง บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยราคามันก็สมน้ำสมเนื้อนะครับผม เพราะว่ามันใส่ optic ใน generation ใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ นั่นเองนะครับผมนะในมุมมองของนาเบิร์ตนะครับผมที่ได้นำเจ้าเลนส์รุ่นนี้ออกไปใช้งานจริงนะครับนะประมาณสัก สองถึงห้า วันด้วยกันนะครับผมก็มีอยู่หนึ่งเรื่องที่เป็นจุดข้อสังเกตก็แล้วกันนะครับผมนั่นก็คือในส่วนตัววงแหวนปรับค่า F นะครับผมนะซึ่งส่วนตัวนะเบิร์ตอาจจะเป็นคนที่ชินกับการปรับวงแหวนค่า F เนี่ยเป็นแบบคลิกนะครับผมก็คือถ้าสมมุติว่าเวลาเราหมุนเนี่ยมันจะคลิกลงลงอะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่เจ้าเลนส์รุ่นนี้ มันค่อนข้างที่จะ ลื่นไปเลยนะครับผมก็คือมันไม่ได้แบบว่าแบบเป็น คลิก stop อะไรประมาณนั้นนั่นเองในมุมมองตรงนี้เนี่ยนะครับผมอาจจะเป็นมุมมองของนาเบิร์ตแค่คนเดียวนะส่วนถ้าเพื่อนๆนะครับผมมีมุมมองอย่างไรที่เกี่ยวข้องกับเจ้าเลนส์รุ่นนี้นะครับผมก็ลองแชร์คอมเมนต์พูดคุยกับนาเบิร์ตได้นะครับผมนะแต่ถ้าใครที่คิดว่าเฮ้ยซื้อแน่ละฉันไม่สนใจแล้วยังไงฉันก็จะเอา สามสิบห้า หนึ่งจุดสี่ รุ่นนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปอุดหนุนพวกเราได้ที่เว็บไซต์ของร้านกล้องสีชมพูนะครับผมมีทั้งกล้องทั้งเลนส์จากทางค่าย Canon และแน่นอนครับ ไม่ต้องเก็บคูปองให้เมื่อยมือแต่อย่างใดขอแค่ว่าของที่เพื่อนๆจะกดจ่ายตังในหน้าเว็บไซต์นะครับมันร่วมกับโปรโมชั่นของเรานะก่อนจ่ายตังเนี่ยมันจะมีโค้ดเด้งขึ้นมาให้เรากดเพื่อเป็นส่วนลดในการใช้จ่ายในณตรงนั้นด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมนะ ครบจบทุกอย่างที่ร้านกล้องสีชมพู สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวนาเบิร์ตขอตัวลาไปก่อนนะครับผมและพบกันใหม่ในคลิปครั้งถัดไปนะครับผม